วันนี้กลุ่มทอล์คครับอยู่กับเฮียแจ็คครับ
ครับ
เป็นแบบพี่ที่สนิทมากจริงๆผมกับพี่แจ็คนี่คือรู้จักกันมาเป็น
จะ 10แล้ว
เทียบก็ เกือบ10แล้วก็พอๆกับตอนไอติมเดี๋ยวเฮียรู้จักก่อนที่จะรู้จักไอติม
อ่า ครับ
ประมาณ เกือบ10 ปีตอนนั้นที่ทำงานตำแหน่งแรก
10 แล้ว10แล้วเพราะว่าใช่เพราะว่าตอนอยู่นะมันปี
เหรอ
ประมาณสอง
54
ประมาณ52 53 54ประมาณเนี้ย
อืม
คือเมื่อก่อนผมก็ จบหนังมาจบภาพยนตร์มา
อ่า
แล้วก็ ไปทำหนังอยู่พักนึง
อืม
อยู่ ทำหนังอยู่ก็ เป็นทีมงานในกองถ่ายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ จนมองว่าอาชีพเนี้ย มันตามฝันเราคือเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นผู้กำกับ
อืม ใช่ อืม
มันตามฝันเราแต่มันใช้ชีวิตไม่ได้
อืม
มันใช้ชีวิตในอันนี้ไม่ได้เพราะว่าเงินกองถ่ายเนี่ย มันจ่ายกันเป็นก้อนเป็นเดือน
อืม
คือบางทีเนี่ย เราไม่มีเงินติดตัวเลยแต่เราก็ต้องนั่งรถเมล์ฟรีไปกองถ่าย
อืม อืม
เพื่อที่จะไปทำงานและเพื่อที่ไปกินข้าวกองถ่าย
อืม
แล้วก็เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเงินมันออกมาปุ๊บไอ้ช่วงที่เรา
อืม
ยังทำงานตรงนั้นอ่ะมันก็ ต้องหยิบยืมเพื่อนแต่พอเงินก้อนมันออกมาก็คืนเพื่อนไปมันก็เป็นรูทีนอย่างนี้
อืม มันก็วนลูปอยู่
ใช่มันก็วนลูปอย่างนี้ผม
นั่นมันอาจไม่มีเงินเก็บหรืออะไรเหมือนเป็นพนักงานเงินเดือนถูกไหม
ใช่ ใช่ผมก็เลย แล้วตอนนั้นอ่ะผมก็อายุประมาณสัก24 25แล้ว
อืม
ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรา ลูปเรามันจะไอ้นี่ด้วยแล้วก็
อืม
ใช้ชีวิตลำบากด้วยอะไรเงี้ย คือมันเหนื่อยอ่ะมันไม่ได้เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยใจอ่ะมันยืมตังค์คนอ่ะนึกออกป่ะ
อืม เหนื่อย เออ อืม
ทีเนี้ยผมก็เลย มี รุ่นน้องคนหนึ่ง
อืม
เคยทำงานกันที่สยามกีฬา
อ่า
ก็คือผมมาทำงานที่สยามกีฬาเป็นที่แรกนะที่ประจำ
อืม อืม
แล้วก็ มาทำงานเป็นครีเอทีฟ เราก็มาทำงานอยู่ประมาณพักหนึ่ง
อืม
แล้วน้องก็ออกไปเราก็ยังทำอยู่น้องก็เลยชวนน้องครับ
อืม อืม อืม
คือน้องคนเนี้ย
อืม
ชื่อน้องชื่อป๊อป
อืม
จบม.รังสิตก็จบภาพยนตร์มาเหมือนกัน
อืม
เวลาคุยแล้วทำงานก็คือทำใน part แผนกเดียวกัน
อืม
ในกะเดียวกันก็ทำงานค่อนข้างสนิทสนมกันตอนนี้ป๊อปก็เป็นผู้กำกับโฆษณาเป็นอะไรละ
อืม
ก็ ป๊อปก็ชวนว่าพี่บริษัทมัดรูมเนี่ยเขาหาครีเอทีฟอยู่พี่มา
อืม
ลองมาสมัครไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ลองไปสมัครดู
อืม
ก็ได้ทำมัดรูม
อืม
พอไปทำมัดรูมปุ๊บ ก็ จับพลัดจับผลูไปเจอน้า
อืม
เพราะมัดรูมเขาทำรายการเปรี้ยวปาก
อืม
ก็มาเจอน้าก็ ก็ได้พูดคุยกันก่อนหน้านั้นก็เจอพี่ปุ้ยก่อนพี่ปุ้ยก็คือเป็นหัวหน้าตากล้องของมัดลุม
อืม อืม
ก็ ถึงจุดหนึ่งเขาก็ชวน
อ่า
มาทำกับน้าไหม
อืม
เราก็โอเคครับอยากไปทำอะไรเงี้ย พอมาอยู่กับน้าเราก็ตอนนั้น ความเป็นครีเอทีฟของเราเนี่ยมันก็ยังมีอยู่
อืม อืม
แล้วก็เราก็ไม่อยากทำแต่มันเหนื่อยตอนอยู่มัดลุมอ่ะต้องบอกตรงๆเพราะว่า
เหนื่อย อืม
ผมเนี่ยทำเป็นทุกอย่าง
ใช่เขาแล้วเขาจะเคี่ยวเรื่องคอนเทนต์มากๆไงมันรูมใช่ไหมล่ะมันเป็นแบบบริษัทที่เขาเคี่ยวเรื่องคอนเทนต์
ผมอยู่มัดลุมเนี่ยผมด้วยความที่ผมจบภาพยนตร์ผมทำเป็นหมดผมถ่ายได้ตัดได้
อืม อืม อืม
แล้วก็ทุกอย่างทีนี้หัวหน้าผมเนี่ยเขาก็เห็นว่าเราทำได้เขาก็พยายามโยนงานให้เราทำทั้งหมดเราก็ไม่ไหวบางที
อืม อืม อืม
แล้วก็ด้วยเงินเดือนด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็
อืม
มองว่ามาอยู่กับน้าดีกว่านะให้เยอะกว่า ก็พอมาอยู่กับน้าก็ ตอนนั้นก็20ปลายๆแล้ว
อืม
จะ30แล้ว ผมก็มาอยู่กับน้าซึ่งมาอยู่กับน้าเนี่ยผมมาสมัครเป็นตากล้อง
อืม
เพราะว่าผมไม่อยากจะ รับผิดชอบแล้วเพราะครีเอทีฟมันอยู่ในทุก
อืม
part เลยตั้งแต่ก่อนถ่าย
อ่า
pre pro post เนี่ยอยู่ในทุกอย่างเลย
อืม อืม
เราก็เหนื่อยเราก็เลยมาอยู่กับน้าเนี่ยเพื่อเป็นตากล้องดีกว่า
อืม อืม อืม
ก็เลยลองเปลี่ยนสายดูทีนี้ ก็เลยมาเจอแม็ก
อืม
เพราะตอนนั้น
ตอนนั้นผมจบใหม่มาสัมภาษณ์มาแต่นั้นตำแหน่งยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าเขาก็อยากให้เราลองทำอะไรเป็น
อืม
ผมเริ่มจากสตาร์ทที่เป็นผู้ช่วยตากล้องไงที่เฮียมาเป็นหัวหน้าตากล้องผมยังแบบต้อง
อืม
แบกขาหรืออะไรตอนนั้นก็ทำให้เป็น
เปลี่ยนไฟ
อืม <laughs> เปลี่ยนไฟก็เลยเออมืดก็เลยแบบเออ
คือเริ่มมืดเริ่มมืด อ่า
เติมไฟซะหน่อย
ครับ
คน production อะไรเห็นอะไรไม่ได้ขัดใจนิดนึงก็เลยแบบเออ
เสือกมาถ่ายบ้าน production ด้วย
เออก็เลยแบบตอนแรกกะ
ก็เลยมีทุกอย่างเลยทีนี้
อืม
ก็คือถึงเมื่อกี้ถึงไหนแล้วไม่รู้
ที่เป็นหัวเป็นตากล้องมาเจอผมเนี่ย
เอามาเจอ มาเจอก็เป็นตากล้อง
อืม
แล้วทีเนี้ยก็เขาก็เหมือน เขาเห็น port เราอะ port เรามันไม่ได้เป็นตากล้อง
อืม อืม
เขาก็เลยแบบอยากลองวิชาเรา
อืม
เราก็ไปถ่ายงานมาปรากฏว่าเขาดูฟุตเนี่ย
อืม
เขาก็ให้เราขึ้นเป็นหัวหน้าตากล้องเลย
อืม
ทีนี้ ด้วยความที่บริษัทนะตอนนั้นเนี่ยเขายังมีแต่เด็กจบใหม่
อืม
แต่เรามีประสบการณ์ ทีนี้ มันก็มีน้องครีเอทีฟเนี่ยเขียนสคริปต์มาว่ามาจะมาถ่ายจะอะไรเงี้ย
อืม
ด้วยความเราเป็นครีเอทีฟเก่าเราก็บอกว่าไหนขอดูสคริปต์หน่อย
อืม
เราบอกว่าอันนี้มันอันนี้อย่างเงี้ยเวลาถ่ายมันจะงงนะมันเสียเวลาอย่างงี้
อืมอืม อืม อืม
ก็สึกทะลึ่งไปสอนเขา
อืม
ก็เลย ตอนนั้นมันรายการมันก็ขึ้นเต็มเลยเพราะว่ามันเป็นกำลังเป็นยุครุ่งเรืองของดาวเทียมนะ
อืม ใช่มันกำลังเข้า
ตอนนั้นยังไม่ดิจิตอล
เออกำลังยุคดาวเทียมที่แบบเกือบจะดิจิตอลละ
ก็คือแบบโห แล้วก็มีรายการขึ้นลองของกันไปหมดเลย
อืม
มันก็เลย เราก็เลยโดน สุดท้ายแล้วเราก็มา manage ทีม
อืม อืม
manage ทั้งทีมกล้อง manage ทั้งทีม
อืม
production manage ทุกอย่างจนน้าก็เลยให้ขึ้นเป็นโปรดิวเซอร์
อืม อืม
เราก็เลยอ่ะจับพลัดจับผลูไปเพราะว่าเราอยากให้งานมันทำงานแล้ว
อืม อืม
คือเราอยู่ในหลายบริษัทมา เราเป็นลูกน้องเขามาก่อน
อืม
เราอยากให้มวลของบริษัทเนี่ย
อืม
มันเป็นมวลที่มันมีความสุข
อืม
เพราะงาน production มันหนัก
หนักมันเหนื่อย
มันหนัก มันหนักมันเหนื่อยแล้วมันเครียด
เครียด
เราอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มและคืออยากให้ทุกคนทำงานโด
อืม
ยเสียสละความสุขเนี่ย
อืม
มาเพื่อสิ่งเหล่านี้มาเพื่อการทำงาน
อืม อืม อืม
และผมก็ทำได้จนมาเป็น Next and City
อืม
ก็เป็นโรงเรียนที่ดีเลยแหละ
ที่ดีมาก
ใช่
Next Entity คือดีมาก
เพราะว่าผมก็ได้วิชาจากมัดรูมมา
อืม
ผมก็มา manage ใช้
อืม
ในสิ่งที่ผมมองว่าอันนี้ work
อืม
ผมก็มา manage ใช้ใน Next and City
อืมตอนรายการแรกที่ผมทำกับเฮียเป็นรายการที่แบบตอนเนี้ยยังชอบอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้คือ
โอ้
The Shock Festival ที่ทำกับ พี่ป๋อง
พวก แก๊ง The Shock
คือเราก็เป็นแฟนคลับพี่ๆเขาอยู่แล้วพอได้ไปทำงานคือแบบคือพี่เขากันเอง
อืม
มากๆอ่ะแบบสนิทซีทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันยังแบบว่าแบบเจอกัน
เจอหน้าก็ยังพูดหยาบกันได้
<laughs> เออผู้ใหญ่มันได้ยังแซวยังอะไรกันมันรู้สึกว่าแบบ มันเป็นการทำงานด้วยประจวบเหมาะว่าตอนนั้นผมก็ยังแบบเป็นเด็กที่แบบไฟแรงเหนื่อยแต่แบบ
มันเหนื่อยนะเพราะว่า The Shock นี่ออกกองกันเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเลิก 6
กลับถึงเช้า
เช้า
เออ
แล้วก็เข้าออฟฟิศมาตัดงานตัดนู่นนี่นั่น
ก็คือกินนอนกันเป็นว่าเล่นเลยแหละ
อะไรอีก ใช่ก็คือออกไปถ่ายแบบถี่มาก
นั่นแหละก็เลยสร้างมวลที่ดีในการทำงานขึ้นมาแล้วก็
ใช่
ไม่รู้นะผมว่าผมมองจากการ outing นะผมมองว่าทุกคนพนักงานทุกคนตอนนั้นที่ผม
อืม
ตอนผมอยู่เน็กนอนอยู่เน็กเนี่ยก็คือสุดท้ายผมเป็น Executive Producer
อืม
ก็คือผมก็มองว่าเฮ้ย
อืม
ไอเนี้ยมั
อืม
นเรารู้สึกประสบความสำเร็จในเชิงการเป็นหัวหน้าคนนะ
อืม อืม
เราก็รู้สึกประสบความสำเร็จประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็ happy มากตอนนั้นนะโอ้โหรักน้อง
อืม แต่มวลมันดีมวลมันดีมากคือเด็กทุกคนมาอยากเข้าออฟฟิศเว้ยอยากเข้าไปเจอเพื่อนหรือไปนั่งเล่นกันพอเลิกงานไม่มีใครที่อยากกลับบ้านก็อยากแบบนั่งสังสรรค์กันดื่มกันหรือแบบใช้ชีวิตแบบ
ๆ แม้กระทั่งทุกวันนี้
พี่น้องกันนะ อืม
Next and City ปิดมาประมาณ5ปีนะ
อืม
5-6 ปีเนี่ย ทุกคนที่เคยทำงานด้วยกันก็ยังมีความสนิทสนมกันอยู่เวลาเจอหน้ากันก็ยังเหมือนเดิมกันทุกคนถึงแม้ว่าไม่ได้ติดต่อกันหรือเจอนานๆเจอกันทีทุกคนก็ยังมีมวลที่ดีต่อกันอันนี้ผมรู้สึกว่าผม
อืม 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 อืม
success ในประมาณหนึ่งของการทำงาน สุดท้ายก็คือผมก็มาเปิดบริษัทเอง
อืม
ก็มาทำแต่เปิดบริษัทเองก็นี่ก็ปีที่5ละปีที่5ปีที่6ละ มันก็ ผ่านยุคดิจิตอล drop ลงมา
อืม
ไปเป็นยุคออนไลน์จริงๆเราอยู่ในหลายยุคนะ
ออนไลน์ ใช่ เออ
มันเป็นยุคออนไลน์ทีนี้ พอมายุคออนไลน์ปุ๊บไอตอนออนไลน์ปีแรกเนี่ยผมยังไม่ดิ้น
อืม
เพราะว่าผมยังมีกำลังยังมีเงินในบริษัทยังมีมวลนู่นนี่นั่น
อืม อืม
สุดท้ายแล้ว
อืม
ผมก็วิเคราะห์ตลาดแล้วผมก็มองว่าไปไม่ได้ผมก็เลยทำช่องน้ำระพีพัฒน์ขึ้นมา
อืม อืม
ซึ่งน้ำระพีพัฒน์เนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนในบริษัทที่ผมเปิดอยู่คือ
อ่า
Adult Production
อืมก็เป็นเพื่อนกันอะแล้วเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กอืม
เป็นเพื่อนกันอ่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กใช่ก็เลย คุยกับน้าว่าเฮ้ยเราทำออนไลน์กันดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็จนทุกวันนี้ก็ประมาณหนึ่งมา
อืม อืม
ประสบความสำเร็จยังผมมองว่ายังเพราะว่า
อืม
มันยังไปได้อีกกว่านี้แต่ว่าผมก็ทำให้
อืม
ในมุมเพื่อนเนี่ยผมก็ทำให้เพื่อนเนี่ยไม่หายไปจากกระแสได้
อืม ใช่ มันมีช่วงหนึ่งที่ เฮียทำบริษัทใหม่ๆแล้วมีผมไอ้แม็กซี่อะที่วิ่งขายงานแล้ววิ่งแบบ ไป present งานช่อง
อืมอืม
คือทำกันเองหมดเลย รับสมมติรับไวรัลมาตัวหนึ่ง
อืม
เฮียกำกับผมก็จะดู feel เหมือนแบบ
อ่า
จัดการกองไอ้แม็กซี่ก็เป็นผู้ไอ้แม็กซี่ก็เป็นแบบ
เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นครีเอทีฟ
ครีเอทีฟแบบผู้ช่วยผู้กำกับนู่นนี่นั่นก็สนุกดีนะมันเป็นงานที่แบบ
อืม ใช่
ถ้าเราทำได้หลายอย่างอะ
อืม
เราถูกฝึกมาตั้งแต่ออฟฟิศนะไงว่าแบบเฮีย
ใช่อันเนี้ยเป็นมวลหนึ่งที่ผมต้องการนะผมต้องการให้
อืม อืม
น้องๆหลายคนสามารถทำให้เนี่ยเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าอาชีพที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะไปรอดหรือยังไงใดๆกันนะ
อืม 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 อืมอืม
อย่างแม็กเนี่ยก็คือเป็นผู้ช่วยตากล้อง
อืม
แล้วก็มาขอเป็นครีเอทีฟ
ครีเอทีฟก็เลยลองทำ
ผมก็สอน
อืม
หมดผมก็สอนจนทุกวันนี้แม็กเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
แม็กก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงผมก็
อืม
มันก็เป็นแรงภูมิใจของผมเล็กๆว่า
อืม
เนี่ยดูดิน้องกู
อืม
ผมเห็นน้องผมในเนี่ยแล้วมีคนติดตามผมก็มองว่า
อืม
ไอ้เหี้ยนี่น้องกูกูปั้นมากับมืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ตลกมากตอนนั้นขายไอเดียแล้วแบบว่าเฮียแจ็คเขาดุด้วยสมัยก่อนคือไม่ปล่อยผ่านหรืออะไรสักอย่าง
ดุ ไม่ได้
มีครีเอทีฟอยู่สองสามคนขายแล้วกูต้องเกี่ยงกันแบบมึงเข้ามึงขายก่อนมึงขายก่อน
ถ้าเรื่องงานผมจะซีเรียส
เออซีเรียสแต่พอแบบหลังกล้องหรืออะไรเงี้ยก็คือกันเอง
มาเลย เย็นมาก็ไปเลยเอาแบงค์พันไปซื้อตังโม
สบายๆอืมไปเลย <laughs> เออออฟฟิศอยู่เอกมัยแดกยาดองกันนะ
เออ ล่อจะ
ตลก
ล่อจะดองล่ออะไรกันมั่วหมดเลย
เออ อืมนั่นแหละมันคือการพัฒนาตัวเอง
ครับ
ฝึกให้เราลองทำอะไรแบบ
นั่นแหละ
ที่เราไม่เคยทำอะทำได้คนเรามันทำได้หลายอย่างอะก็ดีแต่แบบเราก็จะรู้เองว่าเราถนัด อะไร
เราคัดชงเหล้ากันนะ
เจอลินเลยลินไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อเพียวๆเรียวๆเลยเหรอ
เร็วๆเลย ตั้งแต่เฮียทำช่องพี่น้ำเนี่ยเฮียก็ซึมซับกับพวกแบบ
ครับ คือ
ฟาร์มพวกแบบ
ก็
วิถีชีวิตชาวบ้านหรืออะไรแบบ
คือต้องบอกก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมก็
ชอบ
ชอบไก่เหมือนกันไม่ได้ชอบแบบแต่ก็อยู่ในสังคมที่มีไก่แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างรักสัตว์
อ๋อเลย อืม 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 อืม
ผมก็เลยมองว่าการชนไก่เนี่ยมันเป็นการทรมาน
อ่าตอนแรกตอนในความคิดเราตอนเด็ก
ตอนนั้นเด็กๆนะแต่ก็ไปสนามไก่บอลปลาบอลอะไรเขาตีกันในป่าแล้วก็ไป
อืม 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 อืม
แล้วเราก็ ผ่านไปจนมาถึงทุกวันนี้
อืม
เราก็มาทำคือพอมาทำให้น้ำ
อืม
ก็มาเจอพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตสองมีสุวรรณพี่เบิร์ตคือผู้มีชื่อเสียงในวงการไก่คนหนึ่ง
วงการไก่
คือเป็นแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
อืม
ในไก่พม่า
อืม
ครับ ก็ได้มาคุกคีกับพี่เบิร์ตมาคุกคีกับน้ำมาคุกคีกับสังคม
อืม อืม อืม
ของคนที่ชอบไก่ชน
อืม
ส่วนเรื่องไก่ชนเนี่ยเราก็ ไปศึกษาจริงๆ
อืม
เราก็มองว่าเฮ้ยไอการชนไก่เนี่ย
อืม
มันคือกีฬา
อืม
ไก่ชนเนี่ยจะชนกันราคาไหนเนี่ยจะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือหลัก10
อืม
ล้านมีแล้วนะชน50 ล้าน เนี่ย ไอสิ่งเหล่านี้ นักกีฬาเนี่ย
อืม
เขาคือคนที่ มีฝีมือ
อืม
เพราะฉะนั้น ไปพัฒนาต่อได้
อืม
มันก็ถูกไปพัฒนาต่อได้ มันเป็นมูลค่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าไก่ชนเป็นสัตว์เศรษฐกิจยังไงนะ ทุกจังหวัดมีสนามไก่ชน
เออ
ทุกอำเภอมีสนามไก่ชน และก็ทุกตำบลมีการละเล่นมีประเพณีของไก่ชน
อืม
ตลอด เพราะฉะนั้นนี่คือ เศรษฐกิจสัตว์เศรษฐกิจที่ปูเมืองไทยทั้งหมด
อืม
แล้วก็ ยกระดับ
อ่า
ไก่ชนคือไก่บ้าน
อืม
ไก่บ้านเนี่ยเราซื้อกันเนี่ยโลหนึ่งอะ80 บาท
เออ
ไม่เกิน100ไก่หนึ่งตัวเนี่ยน้ำหนักไม่เกิน3โล ก็คือไม่กี่ร้อยหรอกก็คือเนี่ย
อืม
ไม่เกิน300ในหนึ่งตัวเนี่ยไม่เกิน300แต่ถ้าเป็นไก่ชน
อืม
ที่มีฝีมือและมาจากสายเลือดที่ดี
อืม
เราสามารถขายได้ถึง หลักพันหรือหลักหมื่น หลักแสนก็มีขายมาแล้ว
อืม
แม้กระทั่งการย้ายค่ายหรือใดๆก็ตามชนกันตัวเก่งๆอะเขาซื้อเลยโบ๊ะ3 ล้าน5 ล้านก็มี นี่มันคือมูลค่า อันนี้คือมูลค่าที่เกษตรกรหรือ ชาวบ้านสามารถ ดีดตัวเองขึ้นมา
เออ
ถ้าเราพัฒนาได้พัฒนาเป็น
อืม
ผมมองตรงเนี้ย เป็นธุรกิจ
อืม
ผมก็เลย
ลองมาจับ
สนใจ เราโชคดีตรงที่เราเหมือนเรียนรัด
อืม
เราโดดมาถึงปุ๊บเข้ามาอยู่ในวงการเราได้เจอ สุดยอดเลย
สุดยอดฝีมือต่างๆเขา
ใช่แม้กระทั่งน้าระพีพัฒน์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่สุดยอดในเรื่องไก่ชนเหมือนกัน ได้รับการยอมรับ แล้วก็พี่เบิร์ต
อืม
หรือไม่เราเล่นควายก็โอ้โหบินบอระบือพี่อุ่น
อืม
โอ้โหทุกคนแบบ
อืม
ไม่
แก๊ง
โหเขาโยนวิชาให้เราหมด
อืม
เราถามเราเนี่ยเขาไม่เคยมีกั๊กมีอะไร
อืม
เขาพร้อมที่จะแบบให้ทุกคนได้เข้ามาในวงการอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้เราเนี้ยทุกวันเนี้ย ผมก็เลย ไม่ใช่ไม่รับนะ production ผมก็ยังทำอยู่นะแต่ถ้ามีคนจ้างผมก็ทำหมด
อืม อืม อืม
แต่ส่วนใหญ่นะอาชีพหลักของผมทุกวันนี้นะ ก็คือก็จะอยู่กับตรงเนี้ย
อืม
อยู่กับตรงเนี้ยเป็นหลัก
แล้วในฟาร์มนี่เฮียนี่คือแบบอยู่แถวไหนอะไรยังไงคือ อาทิตย์หนึ่งเราไปดูฟาร์มกี่ครั้งหรือว่ามันไม่ต้องเข้าทุกวันเลยไง
เรามี เขาเรียกว่ามีพนักงาน
partner อืม
partner เนี่ยก็จะเป็นพี่ที่สนิทกัน
อืม อืม
พี่วุฒิเนี่ย
อืม
เขาก็เป็น สอมีสุวรรณเก่า
อืม
ก็มาเปิดฟาร์มเราทำด้วยกันหลักการของไก่มันไม่ยากเลย
อืม
เช้า ให้อาหารให้น้ำ
อืม
เปลี่ยนน้ำเย็นก็เปลี่ยนให้อาหารให้น้ำอยู่แค่นี้
อืมแต่มันต้องมีคนดูแล
มี
ตลอด
มันก็ต้องมีคนดู ตัวไหนที่เป็นนักกีฬา
อืม
ออกกำลังกาย
อืม
ฟิตเนสไก่
อ่า อืม
เพื่อให้คุณแข็งแรงแล้วพร้อมที่จะไปต่อสู้ไปชกไปอะไร
ไป อ่า
นั่นแหละเนี่ยหลักการมันมีแค่นี้เลยเนี่ย
เออ
ของ มันสนุกแล้วทุกคน ที่เนี่ยเขารักไก่มาก
อืม
เขาจะไม่มาแบบ แพ้เหรอไอสัตว์กูทุบแม่งเลยอะไรเงี้ย
อืมมันเป็นแค่มุกเฉยๆที่แบบว่ามันแบบคุย
ไม่ อันนี้คือคนที่ไม่ได้เล่นไก่จริงๆมันเป็นคำพูดของคนที่ไม่ได้เล่นไก่จริงๆ
เออก็จะแบบว่าเป็นมุก เออ แล้วควายอะเฮียควายมัน เรา
ควายเนี่ย
ตอนเรารู้ว่าควายมันคือสัตว์เกษตรที่แบบไว้ใช้ทำนาทำไร่นู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ควายสวยงามคือเขาเลี้ยงมาเพื่อแบบ
ควายสวยงามเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆคือบางคนมองว่าเฮ้ยข่าวอย่างนั้นแล้วพี่พัด
อืม
ขายลูกควาย10 เดือนเนี่ยขายไป2 ล้าน
อืม
ขายลูกควายเนี่ยโหซื้อได้ไงวะ2 ล้านไอ้คนซื้อมันโง่ป่ะวะ
อืม อืมอืม
แล้วคนขายมันบ้าป่ะวะ
อืม
มันมีเป็นเลทนี้จริงๆ
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆควายคือพระ คือคล้ายๆกับพระเครื่อง
อ๋อมันเป็นของที่มีมูลค่า
ความต้องการ
อืมในตลาดนั้น
มาก แต่ ปริมาณน้อย demand supply
อ่า demand supply มันไม่นั่นกัน
ใช่มันต่างกันเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีแล้วมันเป็นเหมือนอารมณ์ของสะสม
อืม
หรือเป็น gadget ของคนมีเงิน
อืม อืม
เพราะคนที่เล่นเนี่ยอันนี้ผมพูดมันมีทั้งระดับเจ้าสัว
อืม
ระดับอะไรทุกคนแบบโอ้โห ซื้อได้หลักล้านเนี่ยก็ซื้อได้แต่เมื่อก่อนมันยังไม่โดดขนาดนี้
อืม
2 ปีหลังเนี่ยโหราคาโดด
มันเป็นตลาดที่แบบคนที่มองภายนอกที่ไม่ใช่อยู่ในวงการเนี้ยมันอาจจะดูว่าไม่ mass ไม่แบบแต่จริงๆคนที่แบบ คนเขานิยมมากนะควายหรืออะไรเงี้ยเคยไปงานที่แบบโหรวมคนที่แบบชอบเรื่องควายงามควายอะไรเงี้ย
คือ มันเหมือน
เยอะใช่ไหม
ถ้าเราซื้อหวยเนี่ยเราต้องลุ้นในอัตรา
อืม อืม
ความเสี่ยงเนี่ยเราต้องลุ้นอีกเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราซื้อควายเนี่ย เราเหมือนมีคนใบ้หวย
อืม
ถ้าเราดูเป็นเรารู้
เนอ
เราเห็นโครงสร้างเรามองอนาคตออกว่าตัวนี้มันสามารถไปได้แต่ไม่อยากให้ไปมองเรื่องของมูลค่า
อืม
เพราะว่าทุกอันนี้มันเป็นเหมือน
ใช่
มันเป็นเฉพาะทางอ่ะเหมือนคนใต้เล่นนกเขาหัวจุกหรืออะไร
มันไม่ใช่ว่าใครจะไปจับอันนี้ก็ได้ถ้าคุณไม่มีความรู้เพราะว่านี่เขาผูกพันหรือเขาเรียนรู้กับ
ใช่
เรื่องนี้มันไม่ใช่ผมก็จะไม่มีความรู้แต่อยากได้กำไรจากควายไปจับควายมาตัวหนึ่งเพื่อจะนั่นมันก็ไม่ได้ไงเพราะเราก็ดูไม่เป็นเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
ใช่มันก็มีคนเยอะแยะที่แบบ โดดอยากโดดเข้ามาเห็นมูลค่าเห็นกระแสเห็นอะไรแต่ก็มันก็ไม่ได้ทุกคนที่จะจริงใจกับเรา มันก็ บาดเจ็บล้มตายกันก็เยอะ ครับ
ตอนนี้เฮียยังแบบคิดถึง วิถีชีวิตของคน production ไหมถ้ากลับมา
ก็คิดถึงแต่ว่าบางงานบาง job เราเหนื่อย production มันเหนื่อยเป็นเดือน
มันเหนื่อยเป็นเดือน
เหนื่อยแบบโอ้โหหลายเดือนเลยแหละ แล้ว ผลตอบแทนหรือผลตอบรับเนี่ย บางทีมันเหลือแค่10อย่างดีคือ20แล้วเรามาเจออีกฝั่งหนึ่ง อีกอาชีพหนึ่งเรามีเวลาอยู่กับลูก เรามีเวลาอยู่กับครอบครัว เรา ไม่ต้อง routine อ่ะก็คือ ทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ทำงานในมือถือทำงานในคอมพิวเตอร์ในแล็ปท็อปอะไรเงี้ย มันก็สามารถทำงานได้ แล้วก็รายรับ หรือรายได้หรืออะไรก็ตามมันใกล้เคียงกันหรือมากกว่า นั่นแหละผมก็เลย ตอนนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ตามตรงนั้นแต่ถ้าจะจ้างก็ยังรับอยู่
รับอยู่
ผมก็อยากให้ตรงเนี้ยมันเป็นเงินเก็บผมไอ้ที่เราลงทุนไปนะให้มันเป็นเงินเก็บเรา แล้ววันข้างหน้าแล้วผมก็มองว่าวันข้างหน้ามันอาจจะ โดดมาเป็นอาชีพหลักเราได้เพราะว่าประสบการณ์ผมก็ยังน้อยอยู่เพราะเรื่องไก่เนี่ย2 ปีไม่พอ
อยู่กันเป็น10 ปี
ใช่ส่วนเรื่องควายเนี่ย ก็เหมือนกัน2 ปีไม่พอ แต่ถ้า เราแต่ผมก็มั่นใจว่า ตาผม มันก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมไม่ได้ production ผมจางๆแล้วแต่ผมก็ยังทำอยู่คือมันมีคนที่แบบ ชอบอาชีพนี้อยากจะอยู่ในอาชีพนี้อยากจะอยู่ในวงการนี้แต่ยังไม่มีประสบการณ์เพราะบางคนเนี่ยมาสมัครงานตอนผมอยู่เนี่ยโหคนมาสมัครงานเยอะมากนะ บางทีเราก็แบบ เราก็ตัดสินใจเขาจาก อีเมลอ่ะ หรือจากโปรไฟล์เขาอ่ะผมก็ยังมองว่า ถ้าได้คุยได้อะไรมันก็น่าจะได้ดีกว่านี้นะแต่เราไม่สามารถคุยได้ทุกคน เราก็ต้องเลือกตาม sense ตามอะไรไปเงี้ยแต่บางคนเขาอาจจะเก่งกว่านั้นก็ได้
ใช่มันคือหนึ่งเรื่องโอกาสด้วยแล้วก็คือชั่วโมงบินอ่ะมันก็จะสอนเราไปเองเรื่องไม่ว่าทุกอาชีพแต่ว่า production นี่คือสำคัญมาก
ๆอย่างผมเนี่ยผมก็ได้วิชามาอย่างลูกตัดสินใจปุบปับปุบปับเนี่ยว่าหน้ากองเนี่ยมีปัญหาปุ๊บผมแก้เลยตึ้งตึ้งตึ้งอันเนี้ยผมก็ได้จากหัวหน้าเก่าผมพี่ต้น ตอนนี้อยู่ทู ก็คือพี่ต้นเนี่ย แกก็จะเป็นคนที่แบบแก้ปัญหาเร็วมากหน้างานเนี่ยแกปั๊บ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 เราก็ซึม มันจะมีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าเวลาเราอยู่ใกล้ใครอ่ะเราจะเป็นคล้ายๆคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำการกินการอยู่ใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นมันจะเป็นมวลเดียวกันแม้กระทั่ง <coughs> ผมอยู่กับน้าเน็ก น้าก็จะเป็นคนที่มีวาทศิลป์การพูดจาหรือความคิดที่มันแบบเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราก็จะได้ตรงนั้นมา
เดี๋ยวปิดกึ่มทอล์กด้วยแบบว่า
ปิดกึ่มทอล์ก
ชนแก้วชนแก้วซะหน่อยชนแก้วหน้ากล้อง
ครับก็ฝากติดช่องน้องผมด้วยนะมันต้องพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วก็ วันใดวันหนึ่งถ้ากลับมาดูถ้าคุณสำเร็จแล้วอ่ะคุณกลับมาดูสิ่งเหล่านี้คุณจะแบบ
ตลกนะ
ภูมิใจ
เราก็แบบ
คุณจะภูมิใจว่าเฮียกูมาขนาดนี้ไม่ใช่คือ มันจะมี บางอย่างที่เราต้องแบบ ต้องไปให้ได้แล้วไปให้ถึงอ่ะเชียด เชียดทุย
<laughs>